คุณผู้ชมคะสถานการณ์ที่คาบสมุทรเกาหลีกำลังร้อนระอุขึ้นมาอีกระลอกนะคะหลังจากที่เกาหลีเหนือทดสอบขีปนาวุธพิสัยไกลในวันนี้ไม่กี่ชั่วโมงถัดมาเกาหลีใต้ทดสอบขีปนาวุธเช่นกันค่ะ และนี่ก็คือภาพเหตุการณ์การทดสอบที่เผยแพร่ออกมาโดยเกาหลีใต้นะคะเป็นการทดสอบขีปนาวุธ ที่เกิดขึ้นเพียงไม่กี่ชั่วโมง หลังจากมีรายงานว่าเกาหลีเหนือก่อนหน้านั้นได้ยิงขีปนาวุธไม่ทราบชนิด2ลูกตกลงในทะเลตะวันออกค่ะ สำหรับเกาหลีเหนือถือเป็นการ ทดสอบยิงขีปนาวุธครั้งที่2ในเวลาห่างกันไม่ถึง1สัปดาห์โดยก่อนหน้านี้เกาหลีเหนือก็เพิ่งจะทดสอบยิงขีปนาวุธร่อนพิสัยไกลรุ่นใหม่ ช่วงสุดสัปดาห์นะคะก็คือภาพนี้แหละค่ะทดสอบไปเมื่อ 11-12 กันยายนที่ผ่านมา หลังจากเกาหลีเหนือทดสอบยิงขีปนาวุธไม่ถึง3ชั่วโมงในวันนี้เกาหลีใต้ก็ทดสอบยิงขีปนาวุธเช่นกันโดยทดสอบยิงจากเรือดำน้ำซึ่งก็ไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดเกาหลีใต้ระบุว่าเป็นเพียงขีปนาวุธพุ่งเข้าสู่เป้าหมายอย่างแม่นยำนะคะ เกาหลีใต้บอกว่าไม่ได้ตอบโต้เกาหลีเหนือแต่เป็นการทดสอบที่วางแผนไว้แล้วล่วงหน้าประธานาธิบดีมุนแจอินของเกาหลีใต้ระบุว่าหลังจากที่ได้เข้าร่วมการทดสอบก็บอกว่าตอนนี้เกาหลีใต้มีระบบป้องกันสกัด เพียงพอที่จะตอบโต้การยั่วยุของเกาหลีเหนือได้ขณะที่มีรายงานค่ะว่าคิมโยจองน้องสาวของคิมจองอึนบอกว่าคำพูดของผู้นำเกาหลีใต้ไม่มีตรรกะและเป็นการเตือนที่จะต้องเสียใจภายหลังและอนาคตอาจจะตัดสัมพันธ์ระหว่างสองเกาหลี ขณะที่โยชิฮิเดะซูงะนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นประณามการทดสอบยิงขีปนาวุธของเกาหลีเหนือบอกว่าญี่ปุ่นจะทำงานอย่างใกล้ชิดกับสหรัฐและเกาหลีใต้และประเทศอื่นที่เกี่ยวข้อง
我が国と地域の平和と安全に。
พร้อมกับยืนยันว่าจะปกป้องชีวิตของประชาชนค่ะ
また本日中に国家安全保障会議。